กราบสวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กับเกมสงครามหุ่นยนต์อย่าง Mech Arena Robot Showdown นะครับ เป็นเกมแนวสงครามหุ่นยนต์นะครับ แล้วก็เข้าในเกมกันเลยครับ เราไม่ต้องอะไรมากครับไป ไปเลย ตอนนี้เราก็อยู่ตรงเลือกหุ่นยนต์นะครับ เราก็ตัวใหญ่ไปเลย ไปไปไปวิววิบ เกมนี้ภาพสวย เล่นแนวเหมือน เกม War Robot นะครับ ยิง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  เป็นแนวยึดพื้นที่ เอ บี ซี ได้ครับหนึ่งตัว โอ้โห โอ้จะมาทำไมครับพี่ พี่ทำอะไรอ่ะ พี่ เอาลูกกระสุนหมดแล้วพี่ มาแล้วจ้า โอ้ สองตัวเลยนะพี่ พี่จะไปไหนครับพี่ อ้าว อาจารย์บาน ปั๊บ อย่ายิงเลย ยิงฝั่งประตูมันนี่ ตายเลย อ่า ไปไหนอ่าอ่า อ่า อ่าเราเราซูมอยู่นี่หว่า มารัวๆเลยนะพี่ พี่ โอ้จะมายึดฐานผมเหรอ ไม่มีวันหรอกนะ มาเรียกกันข้างหน้าได้ แต่ก็กันข้างหลังไม่ได้ แต่ลูกกระสุนเราหมดนี่แหละ โอ้โน ทำไร จะทำอะไรครับพี่ แหนแท่ง ปืนจะพี่ อ่าเหลือสองตัวฝั่งพี่เหลือสองตัวนะพี่ ฝั่งผมเยอะหมดแล้วนะ แรงสปีด อืม อืม อ่าเราขอแจมด้วยดิ เราขอแจมด้วยดิ เออ อยู่ไหน อยู่ไหนกันอีกนะครับ อยากยิงมั่งจัง โอ้ อยู่นู่นไง ป้า เลี้ยงเป้ายิงโอโน กุส เอายังมีอีกตัวหนึ่ง เอาเวฟอยู่ไหนจ๊ะ อะไรวิ่งเมื่อกี้อะไรวิ่งวันนี้ อ่ามีอีกสองตัว โอ้โห จบยากเหมือนกันนะเนี่ย อยู่ไหนเอ่ย อืมแน่อยู่ไหนอยู่ไหนจ๊ะ อยู่ไหนอยู่ไหน อืมไม่ได้อยู่นี่ อ๋ออยู่ฝั่งโน้นโอเค เดินไปเลยวิว นั่นไงนั่นไงอยู่นั่นไง ยิงยิงตัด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 ปัง เรียบไปหนึ่ง อ่าเหลือหนึ่ง เหลือหนึ่ง ยึด พื้นที่เราไม่ยึดแล้ว เรายิงศัตรูอย่างเดียว เออปัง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 อุ้ยลูกกระสุนหมด สมดลูกกระสุนหมดลูกกระสุนโอ้ assist ชนะ โอ้โห you win ไปตาต่อไปเลยไป ตอนนี้เราก็อยู่กับตาที่สองแล้วหก ห้าสี่สามสองหนึ่ง ก็ได้ไป วิว เดินแล้วครับหุ่นยนต์เดินแล้วนะ ประตูพบแปดสิบกิโลเมตรตัวเล็กนิดหน่อย เรายิงไปเลยแต่การศัตรูข้างหน้า ตัวข้างหน้า ทำถูกทำลายครับเหลือฝั่งตูระยะห่างสามสิบห้าเมตรกำลังยึดพื้นที่ เราเตรียมพร้อมบุก ลูกสุนแล้วหมดเราบรรลัยแล้วตอนนี้กำลัง reload reload ได้แล้วยิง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  เรียบร้อยประตูข้างหน้าก็ตายอีกหนึ่งแล้วครับ ฝั่งโน้นอีกนะฝั่งโน้นฝั่งโน้นฝั่งโน้น อ่านี่นี่ไงนี่ไงตรงข้างหน้ายี่สิบเก้าเมตรล็อกเป้ายิง ปัง อุ้ยอุ้ย reload เลย reload เลย reload ให้ไว เร่ง speed ยิงจะยิงพื้นที่ผมก็ไม่มีวันหรอกนะ สามคิว หกสิบหกเมตรยิงลัดนี่ เฮ้ยลัดทันจ้า เอาตรงนั้นอีกตรงนั้นอีกข้างบนอีก ยิงข้างล่างเลย อ่าตอนนี้เรากำลังยึดพื้นที่จุดดี ยึดเลยยึดเลยยึดเสร็จแล้ว ของตัวอีก อยู่ใกล้เราเกินไปเราต้องยิงให้มันตายก่อนที่มันจะทำเรา อย่ายิงยิงปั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 ง ปังเอาเอาเอา ปังอ่าลูกกระสุนหมดลูกกระสุนหมด ชนชนชนยิง ตรงนั้นอีกตรงนั้นอีกตรงนั้นอีกตัวห่างเราอยู่ข้างหน้าเราระยะทาง ไม่รู้ยิงไปแล้ว <laughs> แปดสิบหกมาแปดสิบหกเมตร เจ็ดห้าเมตร จุดอะไรไม่รู้ จุดจุดจุด C จุด C เราเตรียมกองกำลังยึดจุด C ได้ yes เอาลูกสุนแล้วหมดแต่เรากำลังยึด มันต่อต้านเราไม่ได้ ยิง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  ตูข้างหน้าเราแตกพ่ายแล้ว ต่อไป ตูข้างหน้าตอนนี้มันอยู่จุด จุด A เราเตรียมไปหามัน เดินไปเลย มันกำลังยึดจุด A เราต้องยึดกลับมาให้ได้ เพื่อชัยชนะในสงครามหุ่นยนต์ ยิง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  อ่าให้เพื่อนต่อเลยเพื่อนต่อเพื่อนยิงยิง เพื่อนยิงเอ้ยเพื่อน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 ยิงยิงยิงเรียบร้อยเรียบร้อย ต่อไปประตูฝั่งนั้นเหลือตัวเดียว เราเตรียมพร้อมบุกอ้าวชนะเรายึดดินแดนได้ โอเคไปกันเลย โอ้ แปดคิว ป้าแปดคิวเลยแปดคิวเลย แปดคิวเลยเหมือนกันเลยนี่ อ่าเกมนี้ก็มี อะไรมากมาย โอ้นี่ก็คือหุ่นยนต์ Max Power ก็คืออันนั้น ค่าพลังไอ้ยา เกมนี้มีหุ่นยนต์กี่แบบนะ เดี๋ยวลองเข้าไปดูดิอ่า Open เราดูจะได้อะไรได้อะไร โอ้เทียบเกรด อืมเราได้เกรดอันนี้ได้ได้ได้ มาเริ่ม แล้วเกมนี้ก็มีเราอัปเกรดนะครับอัปเกรดหุ่นยนต์ให้มันเก่งขึ้นไงครับเราก็กด U up นี่อัพไปแล้ว แล้วก็ตัวนี้อีกหนึ่งตัวนี้อัพไปเลย แล้วมีระบบอะไรวะนี่ อัปเกรดอาวุธในหุ่นยนต์ โอ้โอ้อัปเกรดไปเรื่อยๆเลยให้มันสุดไปเลย นี่อาวุธให้ตกแต่งใส่นะครับ หุ่นยนต์ก็มีหลายตัวโอ้โหมีเยอะเหมือนกันนี่ อืมเกมก็เพิ่งเข้ามาก็มี ก็ไม่ ก็ไม่น้อยนะ ก็เยอะอยู่นะโอ้โห ดูดีอย่างเยอะเลยครับอืมดูตัวนี้ นี่ โอ้ อันนี้เน้นอะไรนะ นี่คือค่าพลังของหุ่นยนต์นะครับ อ่าที่อยู่ฝั่งนี้ โอ้ สำหรับเกมนี้ของผมก็มันใช้ได้ครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ขอให้กดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปครับ ถ้าไม่อยากเล่นเกมนี้ก็ลิงก์ใต้คลิปเลยครับ ไปละบ๊ายบายโชคดีนะครับ